สวัสดีท่านผู้ชมช่องคุณยายขาโล วันนี้วันอาทิตย์ คุณยายกลับมาคุณยายเศร้ามาก คุณยายไม่อยู่บ้าน2 วัน พอคุณยายกลับมาดูดิ ก้าวทับของคุณยายต้นจอม กำลังจะแตกใบ หลอดใหม่แทงขึ้นมา ดูเขาโดนแดดไหม้ นี่ขนาดคุณยายใส่กระโจม ไว้แต่ว่า กระโจมของคุณยายมันอยู่กลางแดดเลย แดดร้อยเลย ดูดิ ต้นจอมก้าวทับคุณยาย ใบไหม้หมดเลย แล้วนี่ก็ นางรากสดของคุณยายโดนแดดเผา นี่เป็นต้นจอมนี่ใบใหม่ก็ขึ้นมาแล้ว คุณยายใส่ขังไว้ในกระป๋องเนี่ย แล้วเนี่ยมันอยู่ตรงแดดอย่างนั้นเลยเนี่ยแดดร้อนๆแบบนี้เลยเนี่ย โอ้คุณยายไม่อยู่2 วัน ดูขนาดทุเรียนยังเหี่ยวเลยเนี่ยร้อนมาก แต่ดู ต้นพวกบอนสีที่เขาชอบแดดเนี่ยขนาดอยู่แบบว่าไม่มีกระโจมไม่มีถุงอบเนี่ยดูดิเขายังสดชื่นเขายังไม่เหี่ยวไม่อะไรเลยอะ ไม่ไหม้เลยใบไม่ไหม้ แต่ทำไม ก้าวทับของคุณยายดูดิโดนแดดไหม้หมดเลย เนี่ยเขากำลังจะฟื้นตัวเนี่ย ใบใหม่เขาก็แทงขึ้นมาแล้วนี่ที่คุณยายจะเศร้ามากคือ ยอดมงกุฎของคุณยายกำลังจะงามดูดิ คุณยายใส่กระโจมอบเขาแต่คุณยายไว้กลางแดดไม่มีสแลน พอคุณยายกลับมาคุณยายเศร้ามาก ใบเขาเหี่ยวมากเลย เนี่ยใบไหม้เลย โอ้ แต่ต้นไหนที่คุณยายไว้ใน ที่มีหลังคา มีสแลนเขากลับสดชื่น แต่ถุง กระโจมไหนที่คุณยายไว้กลางแดดไม่มีสแลน บังให้น้องเขา น้องเขาใบไหม้หมดเลย ดูดิก้าวทับของคุณยายต้นจอม ใบใหม่ขึ้นมาก็ป้ายเลย เนี่ยน้องกำลังจะฟื้นตัวที่คุณยาย ผ่าหัวทำจำนวนเข้าไปเมื่อ คลิปก่อนดูดิ คุณยายอยากจะร้องไห้มากเลยตอนนี้ น่าสงสารน้องเขา เดี๋ยวคุณยายให้มันดูในกล่อง เบบีในกล่องของคุณยาย นี่ ในกล่องน้องเขาลงยังสดชื่นอยู่เลยดู อันนี้มันมีชายคาบ้านอยู่ อันนี้ไม่ได้อยู่ตรงแดด อยู่ชายคาบ้านน้องเขาก็เลยสดชื่นไม่เหี่ยวเนี่ย ริมขอบฟ้าคุณยาย ติดป้ายมาแล้ว ดูดิ น้องเขายังสดชื่นอยู่เลยในกล่องนี้ที่มีหลังคา แต่ที่อยู่กลางแจ้งร้อยของคุณยายใบไหม้หมดเลย ดู มันยังสดชื่น <sighs> น่าสงสาร น่าสงสารน้องเขามาก คุณยายจะต้องโละใบเขาออกใบที่ไหม้ ดูเทพอัศราของคุณยาย ป้ายมาเลย เนี่ยดูดิ ในกล่องเขายังสดชื่น เพราะเนี่ย เขาจะมีหลังคาเนี่ย เขาไม่โดนแดด แต่ตรงนั้นน่ะจะโดนแดดเต็มๆเลย ไม่มีหลังคา ไม่มีสแลนเลย คุณยายก็เลยต้องย้ายเข้ามาให้โดนสแลน เพราะตอนนี้มันหน้าร้อนแล้วอากาศมันร้อนมาก ไม่งั้นเดี๋ยวบอนสีของคุณยายใบไหม้หมดเลย ดูน้อง ดูน้อง ดูสภาพน้อง ดูสภาพน้อง ดูสภาพ โอ้ย เศร้าจริง ถ้าท่านผู้ชม เอาน้องใส่ถุงอบหรือ ใส่กระโจม อย่าเอาแดดร้อนจัดๆนั้นเนี่ย ถ้าบอนตัวไหนที่เขาไม่ชอบแดดมากเนี่ย เขาจะเป็นสภาพเนี่ย ใบเขาจะไหม้หมดเลย ดูดิ น่าสงสารน้องเขามาก ดูยอดมงกุฎของคุณยายกำลังจะงามๆ โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายก็ขอจบไปกับยอดมงกุฎ ใบไหม้โดนแดด ต่อไปนี้คุณยายจะไม่เอาไปไว้กลางแดดร้อนๆแล้ว ถ้าพวกไม้ที่เขาไม่ชอบแดดแรง คลิปนี้คุณยายก็จบก่อนนะคะ คุณยายเศร้า